ครับ สวัสดีครับ พบกันครับกับ ssc-services.diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเอง นะครับ เราได้เคยศึกษากันไปบ้างแล้วนะครับนะเกี่ยวกับเรื่อง ระบบ ทำความเย็นขนาดเล็ก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตู้เย็น ตู้แช่ ตู้แช่เครื่องดื่ม นะฮะ หรือตู้แช่อื่นๆนะที่ใช้คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบนะฮะ สิ่งสำคัญมีอยู่ 3 อย่างที่เคย บอกแล้วก็เคยศึกษากันไป อย่างแรกนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ระบบความเย็น หรือระบบท่อ นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือระบบไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ที่ควบคุมสำหรับการทำงาน และที่ขาดไม่ได้อย่างที่ 3 นั่นก็คือ สารทำความเย็นหรือน้ำยาที่เราเรียกกันนะครับ คราวนี้สิ่งที่จะมาพูดมาบอกในวันนี้ เป็น สิ่งที่ หลายๆท่านเนี่ยโดยเฉพาะท่านมือใหม่แล้วก็ท่านที่เพิ่งจะหัดทำตู้เนี่ย โทรมาถามกันบ่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำระบบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปเนี่ยเราจะคุยเกี่ยวกับถึงเรื่องการทำระบบหรือระบบท่อระบบความเย็น อย่างเดียว เพราะว่าเราพูดถึงระบบเกี่ยวกับตัวเสียแล้วก็ระบบไฟฟ้าเนี่ย กันไปเยอะหลายคลิปแล้วพอควรนะฮะ คราวนี้สิ่งที่หลายๆท่านถามเนี่ย ก็ผมรวบรวมมาเนี่ยมันก็มีอยู่ สัก5หัวข้อนะครับ ก็เลยคิดว่าไอ้5อย่างนี้ควรจะต้องทำนะครับเวลาเราซ่อม ตู้ นะครับตู้แช่ตู้อะไรพวกเนี้ยก็แล้วแต่นะครับ เวลาเรารับตู้มานะครับหรือเราไปซ่อม ตู้ให้ลูกค้าเนี่ย สิ่งที่เราสังเกตก่อนอย่างแรกเลยก็คือตู้เนี่ยเสีย ในระบบไหนนะครับ ซึ่งผมจะแยกเป็น2ระบบ นะฮะ อย่างแรกก็คือระบบท่อ อย่างที่2ก็คือระบบไฟฟ้า ส่วนน้ำยาเนี่ยมันอยู่ในระบบท่ออยู่แล้วนะครับในระบบความเย็นอยู่แล้ว เราก็จะกล่าวถึง ระบบท่อหรือระบบความเย็นอย่างเดียวนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตู้เย็นเนี่ยเวลาเราเช็คเนี่ย พอเรารู้แล้วว่าตู้เย็น ไม่เย็น นะฮะตู้เย็นก็มีแค่อาการไม่กี่อย่างนะครับ ไม่เย็นเย็นน้อยเย็นล่างไม่เย็นบน ล่างไม่เย็นบนไม่เย็นอะไรแบบนี้นะครับนะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดจากระบบท่อเนี่ยอย่างเช่น คอมไม่ทำงาน หรือคอมทำงานไม่เย็น ท่อน้ำยาแตกรั่ว ตรงท่อแคปทิ้ว อะไรพวกนี้นะครับหรือไม่มีอะไรแตกเลยมองไม่เห็นคราบน้ำมันแต่เกิดจากการ ตันที่ระบบ หรือระบบชื้นนะครับ การตันเนี่ยมีอยู่2อย่างนะฮะ ตันน้ำมัน กับ ตันชื้น นะครับอาจจะพิสูจน์ยากแต่ว่า ให้รู้ไว้ก่อนว่า มันมีตันแบบ2แบบนี้ นะครับหรือไม่หนักขึ้นเลยก็คือคอมเพรสเซอร์ไหม้ ก็เนื่องจากทำงานหนักเกินไป ก็มาจากระบบตันนี่แหละครับบางทีตันนานๆแล้ว คอมอาจจะร้อนจัดขดลวดอาจจะร้อนแล้วก็ขดลวดไหม้ นะครับก็เรียกว่าคอมเพรสเซอร์ไหม้ นะ คราวนี้ ไอ้เรื่องระบบท่อเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้น 5 สิ่งที่ควรทำเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรก เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันภายในคอมเพรสเซอร์ ไม่ว่าคุณจะทำตู้นะครับ ที่ลูกค้าที่รับมาเนี่ยถ้าเกี่ยวกับระบบท่อเนี่ยที่คุณต้องทำเนี่ยไม่ว่าตันรั่วตันชื้นหรือต้องเปลี่ยนคอมใหม่ อันนี้ยังไม่ถึงเปลี่ยนคอมใหม่นะคือ คอมยังทำงานอยู่ แต่ว่า ท่ออาจจะรั่วจะแตกน้ำยาหนีหาย ตันชื้นตันระบบ แบบนั้นนะครับ คุณก็เสียเวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ลอง คุณตัดระบบออกมาแล้วนี่ใช่ไหมไม่ว่าจะท่ออัดท่อดูดคุณแยกออกไปแล้วเนี่ยคุณเอาคอมออกมาแล้ว มา test คอมเนี่ยคอมมันใช้ได้ นะทั้งอัดทั้งดูดใช้ได้ดีคุณก็เสียเวลาสักนิดหนึ่ง เทน้ำมันที่อยู่ภายในคอมมาออกมาดูสักหน่อยหนึ่ง ว่าสีของน้ำมันเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหม หรือมีกลิ่นเปรี้ยวๆหรืออะไรไหมนะครับนะฮะถ้าคอมมันยังใช้ได้อยู่แต่ว่าน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปเนี่ย แนะนำ หรือควรจะเปลี่ยนเลยนะครับถ่ายน้ำมันเก่าออกให้หมด แล้วก็ถ่ายน้ำมันใหม่เข้าไป คลิปที่สำหรับการถ่ายน้ำมันอะไรเนี่ยเรามีให้ดูอยู่แล้วนะครับลองค้นหาดู นะครับอันนั้นเป็นอย่างแรก นะข้อ1ก็คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันภายในคอมเพรสเซอร์ควรจะต้องเปลี่ยน นะครับ นะจริงๆเปลี่ยนเลยครับผมว่าเปลี่ยนได้อะดีเหมือนกับรถยนต์แหละเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่อง เพราะว่ามันเป็นโอกาสอันดีที่คุณจะได้ถ่ายน้ำมันออก ทำให้คอมเนี่ยกลับมาทำงานได้อาจจะดีกว่าเดิมครับแล้วก็กระแสลดลงด้วยนะครับอันนี้ผมยืนยัน ต่อไป นะครับ อย่างที่2ก็คือถ้าเกิด เราเจอคอมเนี่ยมันน็อก สาเหตุจากตันชื้นหรือตันน้ำมันเนี่ย ตัวคอมมีปัญหาเองเนี่ยเวลาเราตัดระบบเนี่ย นั่นก็คือเรื่องที่2คือเกี่ยวกับการไล่ระบบ นะครับคุณจะไล่ระบบด้วยน้ำยาไล่ระบบ จะ F11 ที่คุณเรียกกันติดปากกันทั่วไปเนี่ย ครับแล้วก็อัดด้วยไนโตร หรืออัดด้วยน้ำยา R22 ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราไล่ น้ำยาไล่ระบบแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะฝั่งดูดหรือฝั่งอัดเนี่ย ไอ้ฝั่งอัดนะไม่เท่าไหร่ นะครับแต่ฝั่งดูดใน evaporator เนี่ย คุณควรจะอัดไนโตรอย่างน้อย 2-3 รอบขึ้นไปนะครับ โดย คุณเปิดอัดไปแล้วเนี่ยจะ150หรือ200ปอนด์ก็แล้วแต่เนี่ยเสร็จแล้วปิดเกจ นะครับถ้าคุณอัดระบบเนี่ยคุณจะรู้ว่า คุณจะเชื่อมหัวสอนทางท่อดูดใช่ไหมครับถ้าเป็นระบบของ evaporator หรือแรงดันต่ำเนี่ย ก็คือ คุณเชื่อม ท่อหัวสอนเนี่ยที่ท่อดูด แล้วก็อัดออกทางท่อแคปทิ้วนะครับ คุณอัดไปทีแรกเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าถ้ามันตันน้ำมันหรือตันอะไรสักอย่างเนี่ย สิ่งที่มันออกมาแรกๆเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็นน้ำมันออกมาก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำยาไล่ระบบเมื่อเราไล่ ได้แล้วนะครับ คราวนี้ ถ้าคุณไล่รอบ2รอบ3ยังโล่งดีก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ในบางครั้ง ไล่รอบแรกโล่งไล่รอบ2เริ่มออกกระปิบกระปอย อันนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องเชื่อมหัวสอนทางด้านแคปทิ้วแล้วอัดย้อนกลับไป นะครับ แล้วก็ อัดกลับไปกลับมาสัก 2-3 รอบ เหมือนกัน นะครับอันนี้คือ หัวข้อที่2นั่นคือเกี่ยวกับการไล่ ระบบนะครับ ในท่อดูดหรือท่อ evaporator นะครับท่อใหญ่ออกท่อแคปทิ้วนะครับนั่นคืออย่างที่2ต่อไป อย่างที่3นะครับนั่นก็คือ เวลาคุณไล่ระบบเนี่ยคุณต้องสังเกตนะครับว่า ไอ้น้ำยาที่มันผ่านการล้างออกมาจากในระบบแล้วเนี่ย ใส ดีไหม นะครับแรกๆเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามันออกเหลืองๆหรือดำๆเราต้องไล่จนกว่าให้มันใสนะครับ นะฮะให้มันใส แล้วดูด้วยนะครับอันนี้จากประสบการณ์จริง ไอ้น้ำยาไล่ระบบเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า F11 เนี่ย มันมี ปฏิกิริยาหรืออาจจะทำปฏิกิริยากับสายหรือยางที่อยู่ภายในสายเกจนะครับ อย่างที่เห็นในตัวอย่างที่ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูเนี่ย อันเนี้ยพาให้หลงทางเลยครับเพราะว่าไล่ออกมาแล้วมันมีเศษตะกอนออกมาเยอะมาก ตอนแรกเราก็เข้าใจว่ามันเป็น สิ่งที่อยู่ในระบบ แต่ปรากฏว่า ไม่ใช่นะครับ มันกลายเป็นไอเศษยางที่โดนน้ำยาไล่ระบบเนี่ยกัดแล้วออกมาทางสาย นะ หลังจากนั้น ผมก็เลยต้องเปลี่ยน จากใช้สายเกจเนี่ยมาเป็นใช้ท่อทองแดง2หุ่นและบานหัวแทน นะครับต่อเข้ากับระบบอาจจะยุ่งยากสักหน่อยแต่ปลอดภัยดีครับ ก็กะว่าจะแนะนำให้ไปทำสายแบบพวก ประเภทสายไฮดรอลิกให้เขาทำหัวมาให้ แล้ววันหลังจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่3ก็คือให้สังเกตเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่ออกมากับน้ำยาไล่ระบบนะครับว่า ใส หรือมีสี ต้องใสนะครับเวลาเราไล่เสร็จแล้วสีต้องใสแล้วก็ออกมาโล่ง นะฮะ จากนั้น ข้อ4เรารู้ๆกันอยู่นะครับ เราไล่ระบบเสร็จแล้วเราเชื่อมระบบกลับเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน dryer strainer ตัวใหม่ ทุกครั้งอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาพูดแนะนำกันไว้นะฮะ จากนั้น เป็นข้อที่5ที่ควรทำนั่นก็คือ คุณดูเรื่องเครื่องแว็กให้ดีนะครับอันนี้ก็เจอมากับตัวจะถือว่า เขาเรียกว่าอะไร เผลอเลอหรืออาจจะไม่ละเอียดพอนะครับ ตัว vacuum เนี่ยหรือตัวทำสุญญากาศเนี่ย เวลาทำงานเนี่ย เกจที่เราวัดเนี่ยต้องตกไปถึงเกือบลบ30นะลบ29 30แต่คราวนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราด้วยความเคยชินหรือเราไว้ใจกับเครื่องแว็กเนี่ย ก็ไม่ได้ดูครับนะไปดูที่เกจ กลายเป็นว่าเกจเนี่ยอยู่ลงมาแค่ครึ่งเดียวประมาณ 14-15 ไม่ถึง 29 30 นะครับเราคิดว่าคงไม่เป็นไรแต่จริงๆไม่ได้ครับ ความชื้นในระบบยังไม่หมด นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณหยุด คิดว่าแว็กได้นานพอแล้วแต่ว่าเกจมันยังไม่ถึงลบ29 30เนี่ย ไม่ผ่านนะครับ อาการที่จะเกิดขึ้นก็คือตู้จะเย็นได้แค่ ลบ8ลบ9แล้วก็ความเย็นก็หายไปเฉยๆ นะฮะอันนี้จากที่ทำจริงๆเราเจอมานะกลายเป็นว่าตัว แวคคัมเองเนี่ย เสีย นะครับต้องไปซื้อตัวใหม่มาใช้ นะอันนี้ก็แค่อยากฝากไว้นะฮะ ควรจะเช็คครับจริงๆพวกนี้เราต้องเช็คอยู่แล้วนะฮะ ก็มีแค่ 5 ข้อที่อยาก จะบอกไว้มีเท่านี้นะครับ แต่ส่วนสำหรับ หนึ่งเทคนิคที่จะแนะนำ ก็คือ ในเวลาที่เราทำสุญญากาศหรือไล่ระบบเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ คุณควรจะเอาหลอดไฟ 60 วัตต์ แขวนไว้ที่คอยเย็นหรือ evaporator ด้วย จะดีมากครับนะฮะก็เหมือนกับเราทำตู้ประตูเดียว ที่เราเอาหลอดไฟเอาไว้ในช่องฟรีซ นะครับ เหมือนกันครับ ช่วยได้ครับลองดูฮะ อันเนี้ยใช้ได้ผลแล้วก็ดีด้วยผมทำมาแล้ว แล้วก็ ทำเกือบจะทุกตู้ นะฮะหลอดไฟ 60 วัตต์นะครับไม่ต้องให้สูงมากกว่านี้ นะ เพราะฉะนั้น ก็มี สิ่งที่ควรทำ5อย่าง กับอีกหนึ่งเทคนิค ที่บางท่านเราก็รู้ๆกันอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้น ก็ จบ การแนะนำในคลิปนี้เพียงเท่านี้ เผื่อเห็นว่าอาจจะมีประโยชน์ กับช่างมือใหม่ แล้วก็ท่านผู้ที่สนใจทำเกี่ยวกับระบบความเย็นขนาดเล็ก นะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นก็ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ตลอดไป นะครับทุกๆท่านทุกๆคน กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ สวัสดี